สวัสดีค่ะลำไยไหทองคำนะคะ รับสมัครแดนเซอร์ชายแท้ 2 ตำแหน่งนะคะ เพื่อไปทัวร์คอนเสิร์ตกับลำไยนะคะ ก็รายได้การันตีต่อเดือนนะคะ จะอยู่ที่ 69 ใบเทาถึง 6 หลักนะคะ แล้วแต่เดือนนะคะ ถ้าหน้างานก็อาจจะไปถึง 6 หลัก อันนี้รายได้ไม่รวมทิปนะคะ เป็นรายได้เฉพาะค่าตัวนะคะ คุณสมบัตินะคะ ชายแท้อายุระหว่าง 20-35 ปีนะคะ ถ้าอายุไม่ถึงนะคะ ลองส่งโปรไฟล์มาก่อนได้ แต่ขอไม่เด็กมากนะ แล้วก็ถ้าเกิดอายุเกินนะคะแล้วหน้าเด็กส่งโปรไฟล์มาก่อนได้นะคะ ขอคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นอุปสรรคต่อการเต้นค่ะ แล้วก็ลายเต้นดีชัดเจนแข็งแรงเต้นได้หลายแนวนะคะ นิสัยดี แล้วก็มีวินัยขยันสู้งานนะคะ แล้วก็ต้องการคนที่สามารถเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตกับลำไยได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ โดยไม่ติดปัญหาใดๆ ถ้าเกิดใครที่มีครอบครัวนะคะ ขอคนที่ครอบครัวเข้าใจในการทำงาน แล้วก็ไม่ยุ่งกับการทำงานเนาะ คือคนที่แบบว่า สามารถไปได้อะเดินทางได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่สามารถยกหรือว่าอุ้มแดนเซอร์หญิงของเราได้นะคะ เคยเต้นปอมเชียร์หรือว่า lead มาก่อนประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ สามารถสมัครมา ส่งคลิปนะคะ แล้วก็รูปภาพนะคะ มาได้ที่ ID แอปเขียวตรงนี้นะคะ วิธีสมัครส่งคลิปส่งรูปภาพ แล้วก็อย่าลืมแจ้งนะคะว่าอายุเท่าไหร่ส่วนสูงสัดส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็อยู่ที่จังหวัดไหนเนาะเพื่อเราจะได้รู้ว่าจะเดินทางยังไงสะดวกหรือเปล่าถ้าอยู่ในกรุงเทพก็สะดวกอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าสมมติอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเรามีที่พักให้นะ ก็ขอคนที่แบบพร้อมมากับเราเลยนะคะฝากกระจายข่าวด้วยค่ะแล้วเจอกันนะคะ